คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะที่เมืองเก่าพระนครศรีอยุธยาคือมีรถบรรทุกที่เขาเหมือนกับขนของอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้ถ้วยชามของที่แบบบริษัทที่ร้านที่จัดโต๊ะจีนแต่ปรากฏว่าระหว่างทางคนขับรถบรรทุกคือพลั้งเผลอค่ะระหว่างที่ขับรถอยู่เอามือนี่ไปคว้าหลานซึ่งหลานเหมือนกับนอนหลับอยู่แล้วตกลงไปที่พื้นที่เหมือนกับเป็นที่รองเท้าพักเท้าเขาก็เลยตัดสินใจคว้าหลานขึ้นมาสุดท้ายเสียจังหวะเสียหลักรถเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือสภาพความเสียหายคือทั้งกู้ภัยมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์แล้วก็ตำรวจก็ต้องมีการรุดไปตรวจสอบนำอุปกรณ์ตัดถ่างเนี่ยคือไปช่วยงัดเอาร่างผู้บาดเจ็บ แล้วคือมีคนเจ็บหลายรายมากเลยนะคะคือรถมันเป็นรถ6ล้อแบบนี้สภาพพังยับเยินเพราะว่าเขาเสียหลักไปชนกับไอตัวเสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะ คือมีผู้บาดเจ็บหลายคนมากนะคะจุดนี้อยู่บนถนนสายป่าโมกมุ่งหน้าบ้านบางปะหันในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เองตอนตี 5ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะสภาพก็พังยับเยินที่นี่จังหวะนั้นเนี่ยในที่เกิดเหตุมันมีผู้หญิงท่านหนึ่งคือทราบว่ามีคนเจ็บ1รายนะคะอยู่ที่บริเวณคอนโซลรถถูกกดทับเอาไว้แล้วเธอร้องด้วยความเจ็บปวดเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง ในการงัดร่างเธอแล้วก็นำตัวเธอเร่งส่งโรงพยาบาลอย่างด่วนเลยนะคะทีนี้ยังมีผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุอีก6รายด้วยกันนะคะคุณผู้ชมนี่จังหวะนี้นี่ค่ะเธอบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ แล้วทุกคนที่บาดเจ็บอีก6รายเองก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไอ้พวกชามโต๊ะเก้าอี้พลาสติกต่างๆถ้วยหม้อไหต่างๆโอ้โหคือเหมือนกับเกลื่อนเสียหายตามถนนอยู่แบบนี้เลยกระจัดกระจายในที่เกิดเหตุ ทีนี้เบื้องต้นจากการสอบถามตัวคนขับรถคันนี้กันบ้างซึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านรับจัดโต๊ะจีนเนี่ยเขาคือนางสาวจิรดาอายุ41ปีค่ะเธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนขับรถบรรทุกคันนี้แหละแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปจัดงานที่กาญจนบุรีพอจัดงานที่กาญจนบุรีแล้วเสร็จระหว่างทางที่มีการขับรถเพื่อขนของกลับไปที่ร้านเนี่ยเหมือนกับบ้านเนี่ยปรากฏว่าจังหวะนั้นคือคุณผู้ชมเห็นหลานใช่ไหมคะที่ว่าเธออุ้มอยู่เมื่อสักครู่นี้ที่ดื่มนมอยู่ขวดดูดนมเนี่ยคือหลานนอนหลับอยู่ด้านข้างเธอเธอขับรถอยู่นะ แล้วสักพักหนึ่งหลานหลับแล้วหลานตกลงไปที่บริเวณด้านล่างไอ้ตัวที่รองเท้าพักเท้าด้านล่างเธอก็เลยเหมือนกับเอามือคว้าหลานขึ้นมาเพื่อมานอนที่ตักแต่จังหวะที่เอามือคว้าหลานอยู่โอ้โหเสียหลักค่ะ รถพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนกระทั่งบาดเจ็บแบบนี้เคราะห์ดีไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะท้ายที่สุดตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต่อไปค่ะ